กินเยอะๆนะลูกมันไม่ได้นวดเลย กินเยอะๆนะ พอเอารองเท้าหน่อย หมาสีดำใครไม่รู้ตัวนี้ หมากูโง่นะ
ฉันก็ตะเกียวทิ้งแล้วใช่ไหมหัวตะเกียว ลองเก็บ ไปกินนมนอนแล้วเอานี่ไปเก็บในห้องไป
อันนี้นะแนวทางจะลงวันที่ พรุ่งนี้นะถ้าไม่พรุ่งนี้ก็วันที่16ตอนเช้านะ ครับผมเป็นคนอย่างนี้นะ อันนี้บ้านนอกครับ ดูหมากินข้าวแล้วแนวทางจะลงวันที่15นะถ้าไม่15ก็วันที่16นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง YouTube ผมด้วยนะครับFacebook จะไม่ลง แนวทางหวยนะ TikTok ก็จะไม่ลงแนวทางหวยนะนี่นะน้องขาวกินข้าวอยู่นะนะครับทานหมูนะชื่อเจ้าขาวนะ หมาตัวนี้มันรู้ความนะ โอเคนะก็แค่นี้นะขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะในช่อง YouTube ผมนะเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งจะสวดมนต์แล้วนะผมจะสวดมนต์ทุกวันนะ ทุกวันก่อนนอนแล้วก็ตื่นเช้านะก็ประมาณนี้นะความชอบส่วนตัวเนาะขอให้ท่านผู้ชมนะ ให้เกิดผู้ทำเปิดลาภทำงานเปิดโชคสามคำเปิดทรัพย์นะให้ร่ำให้รวยกันทุกคนนะ นะครับนี่บรรยากาศนอกบ้านก็จะมืดอย่างนี้นะบอดีมันไม่มีอะไรนะมันจะมืดตื้อตื้ออย่างนี้นะเราต้มกาน้ำร้อนไว้นะแต่ดีบ้านผมใช้ฟืนอย่างนี้นะ ก็ขอบคุณครับเดี๋ยวจะไปอาบน้ำสวดมนต์กันนะครับ นี่นะหมากินข้าวนะ นะหน่อยๆนะ